ขึ้นมาแล้วโอ้ยเรียบร้อยเลยครับเป็นแต้มของชิปะ โอ้ตัวทำนี่ โททิคกะ
โอ้ถือว่าหมายเลขสี่นี่ โอ้
โอ้เล่นมาหลายสมัยนะ
หลายสมัยครับก็
โอ้โหประมาทไม่ได้และนี่ฮะของเรามือปราบสัมภเวสีเออแกเห็นสารที่ไหนแกจะทุบที่นั่นมานี้จะทุบตะกร้อให้ดูต้องมาดูฮะเสิร์ฟไปลูกแรกครับยังเปิดไม่ได้ครับ สุภสินยกให้กับมือปราบสัมภเวสี ทัชนะเป็นแต้มของไทยครับ สองเท่าโอ้เปิดดีครับแล้วฟาดไปลูกนี้ยังรับได้ครับไทยสุภสินตั้งขึ้นมาน้องดอทลูกนี้โอ้ฉีกบล็อกครับเป็นแต้มของไทยนี่เยอะมากวรายุทธจันทเสนาครับ มือปราบสัมภเวสี
โอ้ถือว่ายังเตะฉีกหนีบล็อกได้ดีนะสำหรับวรายุทธจันทรเสนา โอ้ถือว่าเด่นมาตั้งแต่ ซีเกมนะครับแล้วคิงส์คัพแล้วก็เอเชียนเกม การศึกษาน่าจะที่โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรีเอามาอยู่สิทธิพงษ์คำจันทร์ลูกนี้โอ้ปั่นยอด โอ้โหยัง ล็อกได้อยู่นะสำหรับญี่ปุ่น แต้มตามมาอยู่ที่สามต่อสี่ โอ้ลูกเสิร์ฟ ของสิทธิพงษ์คำจันทร์ลูกหยอดเมื่อกี้ถือว่ายากแล้วนะครับแต่ว่าญี่ปุ่นยังเอาขึ้นมาได้นะ เป็นการแข่งขันในทีม A อยู่นะสำหรับประเภททีมชุด
อืม
ชาย
อืม
นัดที่สองของทีมชาติไทย
ครับมาดูฮะเสิร์ฟลูกนี้จี้ไปสุภสินเปิดได้ครับและยกมามือปรับสัมภเวสีลูกนี้ ทุบไปแล้วหนึ่งลูกครับมา เป็นแต้มของไทย มาดูภาพรีเพย์ลูกจังหวะนี้โอ้โหลูกนี้ บล็อกเอาไม่อยู่นะบล็อกคู่มือปะอ่ะไม่ใช่มือปืนใหญ่ฮะยาวปืนใหญ่แล้วลูกนี้ โอ้ลูกนี้ไปสะกิดขอบเน็ตทำให้เลียวตานี่เสียจังหวะไปนิดนึงฮะ จังหวะที่จะเปิดลูกเสิร์ฟ ไทยได้แต้มครับ เจแปนจะเสิร์ฟครับสามต่อหก เสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ครับเลียวตะยกขึ้นมาลูกนี้แสดงว่าโอ้ยเรียบร้อยเลยครับ จังหวะขึ้นทำของโททิ ทากะนะฮะตัวทำของญี่ปุ่น ซันแบ็กลงในแดนของไทย ไปดูภาพ replay นะจังหวะนี้ซันแบ็กโอ้หนีบล็อกของมือปรับสัมภเวสีวรายุทธจันทเสนา ห้าต่อหกครับเสิร์ฟเกี่ยวได้ดีครับสุภสินจ่ายมาลูกนี้มือปราบลูกนี้ จับลูกไม่ได้ครับจีมาที่ทางเลียวตาครับกาจะจับลูกจับไม่อยู่ครับ นี่ฮะจังหวะน้องน็อตจี้มาที่เลียวตาดูสีหน้าของเลียวตาแล้วแหมเหมือนกับเสียดายลูกนี้จับลูกไม่อยู่ เจ็ดต่อห้าครับไทยเสิร์ฟ เสิร์ฟมาลูกนี้เบาๆครับมาเลียวตายก แล้วซันแบ็กกลับโอ้หนีบล็อกได้ดีครับ เป็นแต้มของญี่ปุ่นครับโอ้โห ตัวที่ทักกะนะฮะตัวทำของญี่ปุ่นครับ จังหวะที่ขึ้นไปซันแบ็กแล้วฉีกหนีบล็อกของมือปรับสัมภเวสีครับ สกอร์ที่หกต่อเจ็ดนี่ฮะตัวทำฮะตัวที่ทากะ ก็ถือว่าเล่นมานานเหมือนกันนะคนนี้เสิร์ฟไปลูกนี้ไม่ข้ามครับ มาสกิฮะตัวเสิร์ฟ น้องน็อตครับวรายุทธจันทเสนาครับฉายามือปราบสัมภเวสีจะโยนให้กับยาวปืนใหญ่ เสิร์ฟลูกนี้เปิดได้ดีครับเหลียวตะตะจ่ายมาลูกนี้ยังไงจะโอ้ยเรียบร้อยเรไรครับ ต้องยอมรับเลยฮะตัวยกของเบอร์สามนี่ของเจแปนฮะเลียวตะนะฮะเลียวตะฮารุฮะละ เกี่ยวดีนะพี่โจ
โอ้ถือว่า ลูกสองอยู่ไหนถือว่ายังวิ่งได้ทันนะครับ โอ้ถือว่าแต้มไม่ห่างนะพี่สาคร ญี่ปุ่นตามอยู่ที่ เจ็ดต่อแปดเป็นการแข่งขันในเซตที่หนึ่งของทีม A นะครับประเภททีมชุดชาย ดูว่าลูกนี้ วรายุทธจันทรเสนาเตะผ่าบล็อกมาเป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ด
โอ้โห
ชนะบรูไนได้ครับ
พอรอบแรกนี่ญี่ปุ่นเจออินเดียนี่
โอ้โหลูกสองสวยแล้วนะครับแต่ว่ามาจบที่ <laughs> ไม่ผ่านบล็อกของญี่ปุ่นครับ
อืม
โอ้เป็นแต้มของญี่ปุ่นตามมาอยู่ที่แปดต่อเก้า
เอาละจ้ะ โอ้โห เอาละได้ลุ้นอีกแล้วฮะตอนนี้นี่จังหวะขึ้นไปฟาดแล้วติดบล็อกครับ เสิร์ฟลูกนี้ยาวยังเปิดไม่ได้ครับสุภสินยกขึ้นมาให้กับมือปราบสับพเวสีแล้วไปติดบล็อกครับโอ้โห ขึ้นไปติดบล็อกได้ครับได้จังหวะพอดีฮะโทที่ทกะนะฮะคนนี้ตัวทำหมายเลขสี่ ยาวเสิร์ฟลูกนี้แหมเอาครับเลียวตะตั้งขึ้นมาแล้วซันแบ็กไป touch block ครับเป็นแต้มของ เจแปน โอ้ ก็ถือว่าชุดนี้น่าเป็นทีม A ฮะของญี่ปุ่นมาดูเกมเสิร์ฟมาสกิฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ยาวยังเปิดได้ดีครับสุภสินตั้งขึ้นมาได้ครับ มือปราบลูกนี้ ลงฮะผู้ตัดสิน ขานว่าน่าจะลงเป็นแต้มของไทยครับ ยาวปืนใหญ่ลูกนี้จะเสิร์ฟครับจะจี้ไปที่ใครฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้เหลียวตาเปิดได้ดีครับโอ้โหเกี่ยวแน่นดึบจริงๆฮะแล้วลูกนี้ฉีกบล็อกครับยังเกี่ยวมาได้ครับสุภสินยกขึ้นมาแล้วสับมือปราบลูกนี้ เตะท่วมครับเป็นแต้มของไทย อืม นี่ฮะยกขึ้นมาแล้วขึ้นไปโอ้โหท่วมบล็อกฮะ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟ หยอดลูกนี้โอ้โห โอ้โห มาก็ มาสกิฮะ โอ้ลูกนี้หยอดได้เนียนจริงๆฮะ เป็นแต้มของญี่ปุ่นตีเสมอสิบเอ็ดเท่า มาดูว่ายาวนี่จะเอาคืนหรือเปล่าฮะลูกเสิร์ฟ ลูกนี้ยังเกี่ยวได้ดีครับตามขึ้นมาแล้วลูกนี้สับแบ็กไปโอ้ย จับลูกไม่อยู่ฮะจีไปที่ยาวปืนใหญ่ฮะ ตัวทำของญี่ปุ่นฮะโททิทากะนะฮะนี่ฮะหมายเลขสี่คนนี้ นี่ครับจังหวะเปิดแล้วจ่ายมาให้โททิทากะแล้วซันแบ็กไปจี้ไปที่ยาวแล้วเปิดไม่ได้ฮะ จับไม่อยู่ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด ญี่ปุ่นเสิร์ฟ เสิร์ฟไปกะจะจี้ไปที่สุภสินบุญเรืองแต่ลูกไม่ข้ามครับเป็นแต้มของไทยครับ สกอร์ที่สิบสองเท่า ไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเกมนี้ เบียดแล้วฮะตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห มันแล้วฮะคู่นี้ก็ถือว่า A ชน A น้องน็อตฮะจะโยนครับยาวปืนใหญ่ เสิร์ฟไปลูกนี้โอ้โหแล้ว จับลูกได้นิ่งครับเลียวตะแล้วลูกนี้ซันแบ็กทัดเป็นแต้มของญี่ปุ่นโอ้โหตอนนี้เกมเสิร์ฟทำอะไรญี่ปุ่นไม่ได้เลยฮะตอนนี้ โอ้โห เก็บได้หมดครับโอ้แล้วยิ่งตัวยกตัวชงฮะเลียวตานี่ แกเปิดลูกได้นิ่งจริงๆ สิบสามต่อสิบสองครับเสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับได้ไม่ได้ก็โอ้ย my god โอ้ลูกนี้เปิดจังหวะสองไม่ได้ครับ ตัวชงของเรานะครับสุภสินบุญเรือง สิทธิพงษ์คำจันทร์ครับยาวปืนใหญ่สิบสองต่อสิบสี่ยาวเสิร์ฟจี้มาเอาละโอ้ย มา ลูกสุดท้ายครับมา ระเบิดแล้วครับตอนนี้เกมเสิร์ฟของยาวปืนใหญ่มาดูฮะ เสิร์ฟจี้ไปลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับสุภสินยกแล้วยังครับโบกแล้วเอาครับจะเกี่ยวมาได้ครับ ตั้งใหม่ครับลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเลยครับ พลาดเองครับจังหวะลูกเมื่อกี้นี้ที่ทางฝั่งของเจแปนจะทำได้แล้วแต่แหมเหมือนกับว่า ใช้แตะลูกเบาๆไปทำให้โอกาสที่ไทยจะเกี่ยวลูกได้สบายๆครับโอ้ตอนนี้ตีเสมอครับสิบสี่เท่าต้องจบที่คะแนนที่เท่าไหร่ครับพี่เจ้าจ๋า
สิบเจ็ดคะแนนเออสิบสี่เท่าก็จะต้องดิว จะต้องไปจบที่สิบเจ็ดคะแนนครับ
ถึงสิบเจ็ด
สิทธิพงษ์คำจันทร์โอ้โหลูกก่อนหน้านี้ถือว่าเสิร์ฟได้ดีเอาแล้วครับโอ้โหยังขึ้นมาได้รู้ว่า โอ้เป็นโอกาสของทีมชาติไทยโอ้โหชง
โอ้ย ยืนผิดที่ครับยืนผิดที่จริงๆอะโอ้โห นี่มาสกิ ว่าจะวิ่งเข้าไปเปิดลูกนี้นะ ไอ้เราก็เสียเหมือนกันโอ้จังหวะเปิดศีรษะมาแล้ววิ่งไป ไม่โดนลูกครับ เป็นแต้มของไทยครับ โอ้ในเซตแรกทีมเอก็เดือดแล้วจ้า อ๋อ สิบสี่ต่อสิบห้าครับมาดูฮะมาสกิเสิร์ฟลูกนี้เบาๆครับสุภสินเกี่ยวมาแล้วจ่ายมาให้กับน้องน็อตลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยเลยครับ มาเตะ หนีบล็อกครับ ไทยขออีกแต้มเดียวครับอืมตอนนี้ขึ้นไทยแล้วครับ สิบหกต่อสิบสี่แล้วเป็นเกมเสิร์ฟของไทย เอาละมา โอ้ถ้าเปิดได้นี่โอ้โห ยาวเสิร์ฟไปลูกนี้เลี้ยวตาตามขึ้นมาได้ล้นแล้วฮะจังหวะนี้โอกาสทำแต้มของไทยครั้งหนึ่งขึ้นไปฟาดลูกนี้อ้าวโอ้ยเรียบร้อยเรไรครับ เป็นแต้มของไทยครับในเซตแรกครับที่เอาชนะญี่ปุ่นไปสิบเจ็ดต่อสิบสี่มาที่สุภสิน เอาลูกกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับเอาครับต้องแก้ไปลูกนี้ ออกครับเป็นแต้มของญี่ปุ่น ไฮไลท์ก็อยู่ที่ทีมชุดเนี่ยฮะถ้วยพระราชทานเอาครับเหลียวตะตั้งขึ้นมาได้แล้วลูกนี้เอายังได้อยู่ครับลูกนี้แก้ไขไม่ดีครับ เป็นแต้มของญี่ปุ่นนะ เสิร์ฟไปลูกนี้เหลียวตะยกขึ้นมาแล้วลูกนี้ ลูกเตะทัชเป็นแต้มของญี่ปุ่นครับ โททิทากะนะครับตัวทำหมายเลขสี่ของญี่ปุ่นฮะนี่ฮะ สามเท่าครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟครับโดยมาสกิ มาสกิเสิร์ฟย้อยเบาลูกนี้สุภสินเกี่ยวและยกมาให้กับมือปรับสัมภเวสีลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ อืม สี่ต่อสามครับไทยจะเสิร์ฟโดยยาวปืนใหญ่เสิร์ฟไปลูกนี้เลี้ยวตาโอ้ย แกเหม่อไปนิดนึงฮะเลี้ยวตา แม่ วิ่งไปรับลูกไม่ทันนะครับ นี่ฮะจังหวะยาวจี้ไปแล้วแกเหม่อไปนิดนึง ถ้าไม่เหม่อนี่โอกาสที่จะวิ่งเข้าไปเปิดลูกได้ครับ สามต่อห้าครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ยาวเปิดแล้วชงมายังไงจะมองไว้ลูกนี้มาแล้ว ลูกมันไม่ข้ามนะ เป็นแต้มของญี่ปุ่น จี้ไปที่เลี้ยวตาเปิดได้ดีอะไรจ่ายมาหัวเสาลูกนี้เตะทัดครับสุภสินยังแกะมาได้ครับ น้องย้อนลูกนี้โอ้โห ปาดไม่ข้ามครับลูกนี้มาเร่ง speed เร็วไปนิดนึงฮะน้องน็อตครับวรายุทธจันทเสนาครับมือปราบสัมภเวสีนี่ฮะจังหวะขึ้นบล็อกแล้ว นี่ฮะสุภสินจ่ายมาลูกนี้ กะจะแตะลูกแล้วไม่ข้ามครับ เป็นแต้มของญี่ปุ่น สกอร์อยู่ที่ห้าเท่า เอาฮะญี่ปุ่นเสิร์ฟ มาสกิ เสิร์ฟไปเบาๆลูกนี้สุภสินเกี่ยวแล้วจ่ายมาลูกนี้น้องน็อตขึ้นไปโอ้ ฉีกบล็อกได้ดีครับ เป็นแต้มของไทย โอ้แต้มต่อแต้มนะพี่โจโอ้โหเบียดจริงๆฮะญี่ปุ่น ยาวเสิร์ฟเหลียวตะเกี่ยวดีครับตั้งขึ้นมาได้แล้วยังไงลูกนี้โอ้ย เรียบร้อยเรไรครับ โททิทกะนะฮะขึ้นไปซันแบ็ก ฉีกหนีบล็อกได้ดีฮะ ทำให้ตอนนี้สกอร์อยู่ที่หกเท่า โอ้โหไม่ยอมเหมือนกันนะในเซตที่สอง แหมเลือดซามูไรนี่เข้มข้นจริงๆฮะ อ้าว รู้สึกจะมีการเปลี่ยนตัวครับเอามาสกิออกแล้วเอาเบอร์เก้าเข้ามาเลยครับซุน ยูสะ ซุนยูสะ นี่ฮะตัวเสิร์ฟหน้าใหม่นะพี่โจ
อืม
อืม ก็ต้องดูว่าการเสิร์ฟของเขาจะเป็นยังไงครับ ซึนยศาเสิร์ฟหยอดลูกนี้ไม่ข้ามครับ น้ำหนักเบาไปนิดนึงฮะโอ้โหรู้สึกว่าจังหวะนี้การที่จะเสิร์ฟหยอดนี่แม่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีโอ้แล้วเปลี่ยนออกไปเลยฮะแม่เอาเข้ามาแล้ว มาลูกนี้ไม่น่าเปลี่ยน เสิร์ฟลูกนี้โอ้ย ลูกนี้ เสิร์ฟกินซ้ายใช่ไหมพี่เจ้าหรือกินขวาฮะกินขวานะฮะ
ขวาครับ ครับ
นี่เลียดเน็ตโอ้แล้ว จี้ไปทางของโททิทากะด้วยนะครับ ญี่ปุ่นเสิร์ฟครับหกต่อแปดเสิร์ฟมาลูกนี้ยาวเปิดสุภสินจ่าย มือปรับโอ้แล้วลูกนี้
ข้าม
โอ้โห ลงในแดนของญี่ปุ่นนะ
โอ้โหสิทธิพงษ์คำจันทร์ไม่ใช่ว่าเสิร์ฟไม่ดีนะเสิร์ฟดี
อืม
สิทธิพงษ์คำจันทร์ไม่ได้เสิร์ฟเสียเลยนะครับแต่ว่าเขาเขาเอาขึ้นได้อืมผมก็ยังงงๆอยู่กำลังนั่ง
ใช่ อืม
โอเค
มาที่สุภสิน
ถ้าต้อง เข้าช่องอย่างนี้ก็เป็นแต้มตอนนี้น่าจะผ่อนคลายแล้วสำหรับสิทธิพงษ์คำจันทร์
เอา อืม
คะแนนขึ้นนำเป็นสิบต่อหก
มาที่สุภ เป็นแต้มของญี่ปุ่น
โอ้ต้องลูกเสิร์ฟต้องมานะสำหรับสิทธิพงษ์คำจันทร์ ตามอยู่ที่หกต่อสิบ
ไทยแล้วก็อยู่ที่ทีมชุดเนี่ยฮะถ้วยพระราชทาน
ญี่ปุ่นจะได้เสิร์ฟ
เอาแล้ว
โอ้จี้มาที่เท้าขวาของสิทธิพงษ์คำจันทร์
ถ้วยพระ
โอ้วรายุทธจันทรเสนาลูกนี้ฉีกซ้าย
ไม่ดีครับ เป็นแต้มของญี่ปุ่นนะ
เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อหก
อืม ดูเกมแล้วเกมลุกเราจะเล่นเร็วขึ้นนะฮะตอนนี้อืม สิบเอ็ดต่อหกครับไทยเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปลูกนี้เลี้ยวตายกขึ้นมาแล้วลูกนี้
ยาวปืนใหญ่ฮะสีพงษ์คำจันทร์จี้ไปลูกนี้ กาดจะจี้ไปที่เลียวตะนะครับ
สินเกี่ยวและยกมาให้กับมือปรับสัมภเวสีลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
ลูกไม่ข้ามครับแหมกดเท้าลึกไปนิดนึงฮะ น้องยาวครับศรีธพงษ์คำจันทร์
อืม
เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับญี่ปุ่นจะเสิร์ฟเกมนี้ฮะ
สี่ต่อสามครับไทยจะเสิร์ฟโดยยาวปืนใหญ่เสิร์ฟไปลูกนี้เลี้ยวตาโอ
มากัส้มาสกิเอาครับ
ย เลี้ยวตา
มายาวต้องจ่ายมาให้กับน้องน็อตลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ
แม่ มีโอกาสที่จะ พี่เขาไปเปิดลูกได้ครับ
อืมลูกนี
เปิดและฉกนะ
้ จังหวะขึ้นไปฟาด
ของญี่ปุ่น
แล้วก็ทัด รู้สึกจะเป็น หัวเข่าหรือเปล่าฮะ
จีไปที่ ครับ อาจจะแตะลูกแล้วไม่ข้ามญี่ปุ่น
นี่ฮะ แล้วก็เด้งออกหลังไปครับเป็นแต้มของไทย
มาสกิ เสิร์ฟไปเบาๆลูกนี้สุภสินเป็นแต้ม
อืม
ได้ดีครับขึ้นไปลูกนี้สุภสินเกี่ยวแล้วจ่ายมาลูกนี้
ก็ถือว่า เริ่ม จะผ่อนคลายนิดนึงนะของทีมไทยเอาก็เลียวตะเกี่ยวมาแล้วจ่ายมาลูกนี้ ซันแบ็ก ทัชบล็อกลูกนี้เป็นแต้มของญี่ปุ่นโอกาสที่ไทยจะวิ่งเข้าไปรับนี่คงไม่ได้นะนึกว่าลูกทัชแล้วอยู่ในฝั่งของคู่ต่อสู้นี่ถ้าเปิดเข้าไปวิ่งไปรับก็ฟาวทันทีนะถือว่าคุณไปล้ำแดน
น้องน็อตขึ้นไปโอ้
โอ้ตามต่อแต้มเดี๋ยวตะ
แปดต่อสิบสอง
ได้ดีฮะ
ญี่ปุ่นจะได้เสิร์ฟลูกนี้พยายามจะ
ยกมา
ฉีกไปที่หน้าขวาแต่ลูกไม่ผ่านเน็ต
รู้สึกว่า นี่ รู้สึกว่าจังหวะ
เป็นแต้มของทีมชาติไทยขึ้นนำเป็นสิบสามต่อแปด
ได้ดีโอ้แล้ว ดูอย่างนี้ไม่น่า อืม ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โห ในเซตที่สองนี่สถานการณ์นี่
จี้ไปทาง
เปลี่ยนเลยฮะ
โอ้แล้วลูกนี้ญี่ปุ่นนะ
เอาเลียวตะ ตั้งไปเริ่มเป๋แล้วฮะญี่ปุ่น
งานอยู่แล้ว โอ้โหไม่
โอกาสมาแล้วก็น้องน็อตลูกนี้เตะโอ้โหเรียบร้อยเลยไรครับ อืมตอนนี้ในเซตที่สองดู
ญี่ปุ่
แล้วญี่ปุ่นนี่เริ่มจะรวนนะฮะ
นลงในแดนของญี่ปุ่นคาด
อืม
เกมรับเกมลุก
โอ้แล้วลูกนี้
อืมไม่เหมือนในเซตที่หนึ่งเลยนะ
สุภสินจ่าย มือปรับ
นี่ก็อดีตนักตะกร้อทีมชาตินะครับ
โอ้
ตอนนี้ผันมาทาเคชิ
ลงในแดนของญี่ปุ่นนะ
อืม
แปดต่อสิบสี่ เสิร์ฟไปลูกนี้สุภสินเปิดยกมือปรับสัมภเวสีลูกนี้ โอ้เรียบร้อยเรียไรครับ ก็จบไปนะครับในเซตที่สองไทยก็เอาชนะญี่ปุ่นไปด้วยสกอร์สิบห้าต่อแปดสรุปครับในทีม A เราชนะไปสองต่อศูนย์เซตครับ ในเซตแรกก็ทำให้รู้สึกว่าตื่นเต้น บอลเซต